ยายกับลูก ยายกับลูกสาวปอกบักถั่วดินนี่ทันได้แล้วยายก็มัวแต่อัดคลิปอยู่นี่เห็นบ่ <laughs> อัดปอกอันนี้ทันได้แล้ว อืมใจเนาะ มันกินแล้วไป
บ่กินโลดโอ้
<laughs> มื้อนี้เขาซื้ออั่น เขาซื้ออ่า หมากอันนี้หมากทุเรียนมา เออ ยายก็เลยสิกินก่อน กล่องละอันนั่นล่ะกล่องละสามสิบอันสามสิบห้าเหรียญอืมได้ ได้สี่ขีด อืมนวลมันนี่ได้สี่ขีด อืม อืม บ่ถึงอืม สามสิบห้าเหรียญเป็นเท่าไหร่ ก็สิเป็นพันกว่าบาทพู้นตั่วอืมสี่ขีด พันกว่าบาทเงินเราพู้นตั่วได้สี่ขีด อืม อืม แซ่บหลายฮ้องแก๊กๆอืม หวอ หวอเมืองฝรั่ง หวอรถอืม ปอกหน่อไม้ทันได้แล้วอืม ปอกหน่อไม้ทันได้แล้วดอก บอกน้องบุ๋มไปเอาอัน นั่นอยู่ น้องบุ๋มก็ไปทำงาน เลยไปเอาอันนั้นมาให้แม่ได้ซั่นน่ะก็ซึ่งอยู่ร้านอาหาร ซึ่งอยู่ร้านอาหารมาให้ยายอันหนึ่ง หนึ่งหน่อไม้แด่ซั่นดอกว่า อืม นึ่งไว้แล้วก็สิมัดไว้ถ้ากินซั่นดอกอืม มันอ่อนหน่อไม้อันนี้น่ะ ก็ปอกง่าย คันมันปอกยากนี่บ่แล้วง่ายแหล้วอันนี้ปอกง่ายหลาย เออ มื้อนี้ก็เลยบ่หนาวปานใดดอก มื้อนี้ก็บ่หนาวปานใดไคอยู่อืม ใกล้สิสองทุ่มครึ่งแล้วก็ยังอยู่นอกได้อยู่อืม ไปเอาก็ม่วนหลายตั่วแม่กับลูกอืม มันหลายเดะเนาะเราก็บ่เคยเห็นจักเที่ยนะ มาอยู่หลายปีแล้วอืม มาอยู่หลายปีแล้วอั่น บ่ไปพ้อจักเที่ยอืม ไกลไปอยู่หั้นบ่รู้จักสถานการณ์มันว่า มันอยู่จั่งใด เออมันอยู่จั่งใดมัน ออกยามใดหั้นนะฝรั่งเขาก็ไถถิ้มเขาเอารถไอ้ เขาเอารถตัดหญ้าตัดถิ้มโลดแหล้วเขาตัดถิ้มเลย มีแต่หน่องามงาม อืมเขาก็ตัดถิ้มตัดถิ้มโลด อืม ลูกกับแม่ไปพ้อก็เลยได้โชคดีตั่วคันรู้จักปีหนึ่งแล้วก็ ต่อไปก็เอาอีกล่ะปีหน้าปีในก็บ่อึดดอกไปเอาโลดอืม บ่ได้ยาก อืม บ่ได้สนกับฝรั่งแหละฝรั่งก็เห็น เอาหยังบัดติ อืม หักเอาโก๊ะโก๊ะเลาะหนทาง <laughs> หักเอาโก๊ะโก๊ะเลาะหนทางโลดยาย ไปกับอีหล่าสองคนหลานน้อยก็บ่ได้ไปดอกหลานให้อยู่เรือน หลายหลาย แต่หน่องามๆแต่หน่อยาวๆ แต่หน่องามๆหน่อยาวๆ ป่าหน่อไม้ก็พอแล้วเออป่าปลาก็พอแล้ว ป่าหอยก็พอแล้ว จักป่าปลาป่าหอยป่า อันแล้ว มาอยู่ก็ได้ เซาหนาวซะให้ต้นไม้ต้นไร่ได้ขึ้นแด่ให้ ผักมี ได้ปลูกแด่ เฮ้ย เออ สักครู่พู้นล่ะจั่งสิอั่นแล้วอันนั้นน่ะเด้อเบิ่งอันนั้นสิให้เบิ่ง เหลือนิดเดียว อืม เด้อตอบก่อนเอ้าทำไมเรา